สวัสดีครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับได้แนะนำวิธีการทำประตูจากลูกเตะมุมไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งรับจากลูกเตะมุมบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย หลักๆก็จะมีสามอย่างมาให้เลือกนะครับก็จะมีแบบผสมอันบนอันซ้ายก็คือประกบแบบตัวต่อตัวนะครับอันทางขวาคือคุมโซน อ่าเดี๋ยวมาดูเลยนะครับแบบแรกนะครับแบบผสมนะครับ ดีแพดทางซ้ายหนึ่งทีอันบนนะครับ อ่าแบบผสมก็คือจะมีการยืนคุมโซนตรงเส้นหกหลานะครับแล้วก็จะมีตัวแยกออกไปประกบ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอีกทีนะครับ ซึ่งการตั้งรับแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ อาจจะดูอีกทีครับอ่าจะมีการยืนคุมโซนนะครับแล้วก็จะมีตัวแยกออกไปประกบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งขอแนะนำวิธีนี้ครับในการรับมือลูกเซตพีซฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแบบ man to man นะครับหรือตัวต่อตัวอันทางซ้ายนะครับ วิธีนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดหนึ่งครับเพราะว่า จะมีการแยกไปประกบตัวเลยนะครับ ถ้าซวยหน่อยก็อาจจะเจอผู้เล่นฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่ แต่ผู้เล่นฝั่งเราตัวเล็กนะครับ จะมีพื้นที่ในการเข้าทำค่อนข้างเยอะ แบบ man to man เลยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ จะมีช่องในการเข้าทำเยอะนะครับ แบบต่อไปครับแบบคุมโซนแบบคุมโซนก็คือผู้เล่นทั้งหมด ทั้งทีมนะครับจะเข้ามายืนรวมๆกันอยู่ในกรอบสิบแปดหลานะครับ จะมายืนคุมโซนเพื่อที่จะป้องกันประตูนะครับ วิธีนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงครับถ้าโหม่งสกัดออกไปหน้ากรอบเขตโทษนะครับอาจจะโดนยิงไกลสวนมาก็ได้ครับเพราะว่า ผู้เล่นของเราเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษทั้งหมดนะครับ ซึ่งวิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ อ่าแบบโซนนะครับอ่าให้สังเกตเลยครับ ค่อนข้างเสี่ยงครับวิธีนี้เนี่ยครับอย่างจังหวะนี้ถ้าเกิด โหม่งไปเข้าทางอาจจะโดนยิงไกลได้ง่ายๆครับ อ่าขอแนะนำอันนี้เลยครับอันบนครับแบบผสมนะครับ ดีแพดซ้ายหนึ่งทีแล้วก็เลือกอันบนนะครับก็อันนี้เลยแบบผสมจะมีการยืนคุมโซนแล้วก็จะมีการแยกออกไป ง่ายๆคือผสมกันระหว่างคุมโซนและ man to man นะครับแบบผสม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม หากยังไม่ได้รับชมคลิปในการเตะมุมยังไงให้ได้ลุ้นประตูนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม